ศาสตร์เนาะ คุณสุพันธ์ทิกศาสตร์ขอโทษนะคะ <laughs> ไปเติมให้ว่าสุพันนีนะคะ ขอโทษมริวันค่ะ ทักทายกับคุณมริวันนะคะทายทักทายกัน ทักทายสบายดีกัน อยู่ที่นี่ก็มานั่งหน้าเปิ้นเวินเปิ้นเวินอยู่นี่แหละจ้ะ <laughs> ดูหน้าเปิ้นเวินเปิ้นเวินอยู่นี่เออคุณมริวันยศดาวก็บอกวันนี้ ทานต้มจืดกระดูกหมูใส่ หัวผักกาดหัวไชเท้าเด้อว่างานพี่สาวเนาะ นี่เห็นไหมล่ะ <laughs> เขาเรียกว่ากันหรือเปล่าเคยถามเนาะจำได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ หลานจะไปโรงเรียนก็มา สวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้ะพี่สาวนะคะ คุณมริวันก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่สาวมาเรียนรู้เอาว่าเราต้องไปมีเพื่อนเยอะๆ ไปชมคลิปของใคร แล้วเราก็ไปคอมเมนต์ให้เขาแล้วเขาก็มาหาเราจ้ะเนาะ จนตอบว่าไหว บางครั้งหลานก็บอกคุณยายดูโทรศัพท์ทั้งวันเลยเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน บอกคุณยายไม่ได้เล่นหรอกคุณยายไม่ได้เล่นโทรศัพท์ คุณยายทำงาน ดีนะคะ สบายดีสบายดี สิ่งดีๆที่มอบให้กันทุกวันทุกวัน มีความสุขในทุกทุกวันจ้ะมีความสุขในทุกๆวันธุระเฮาก็ต้องมีมันบอกเพื่อนๆธุระเฮาก็ต้องมีทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ทุกคนก็มีงาน ทุกคนก็มีงาน แล้ว สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้ง บอกรักทักทายกัน ทักทายกันจับมือกันได้นะจ๊ะ จับมือกันได้เนาะเพื่อนๆก็ทักทายกัน ต้น เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าโชคดีที่เรา ขนาดนี้แล้วยังเรายังแมวไปเลยจ้ะ <laughs> สวัสดีนะคะ คุณป้อมกำลังรับชมจ้ะคุณป้อมกำลังรับชม สุดติ้งกระดิ่งแมวจ้ะทักทักทายจ้ะ ต้องมีสติเหตุงานต้องมีสติจ้ะเนาะมีสติอย่าไประเวิกระเวอกระเจิดกระเจยอุ้ยคำนี้ฉันพูดได้ไหมอุ้ยฉันพูดไปแล้วทักกันทุกวันทุกวัน นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วจ้ะเจอแล้ว จ้ะคุณคำไมก็เข้ามานะจ้ะคุณคำไมก็เข้ามาสวัสดีแม่คำไมจ้ะพูดพูดอยู่โทรศัพท์มันก็ตลอดเนาะทักทายกันได้ตลอด สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีมีความสุข สวัสดีจ้ะ บอกรักทักทายกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกดวงตาขอบคุณทุกดวงใจนะจ๊ะขอบคุณมากมายจ้าคุณสุพรรณเครื่องของตัวเองจะดูตัวเองก็ยังยังดูไม่ได้เลยนะเพื่อนๆก็พูดมาคุยมาเลยจ้ะรู้สึกว่าจะ นีที่กศาสตร์นะคะก็เข้ามาชมแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุพรรณีนะคะสวัสดีคุณสุพรรณีค่ะทานค่ะวันนี้แม่สุธินีได้ผัดซีอิ๊วจ้ะได้ผัดซีอิ๊วทานนะคะวันนี้ผัดซีอิ๊วผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะก็ทำเฮ็ดตั้งแต่ตีห้าคุณนะพี่น้องจากแม่ร่วมทุกครั้งที่แม่ร่วมมาหาก็อบอุ่นนะคะ อบอุ่นทุกครั้งเลยจ้ะ คุณสุพรรณก็ทักทายกับคุณก็ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่บรรจงขอบคุณกำลังใจจากแม่สุนีรัตน์ขอบคุณกำลังใจจากคุณมริวันพี่น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเลยจ้ะเนาะ ผู้ใดทักทายมาก็ทักทายมาได้จ้ะทักทายมา ไปเบิ้งเจ้าของก็ยังเบิ้งบ่ได้ <laughs> มีปัญหามีทานค่ะวันนี้แม่สุธินีได้ผัดซีอิ๊วจ้ะได้ผัดซีอิ๊วทานนะคะวันนี้ผัดซีอิ๊ว ผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะก็ทำเฮ็ดตั้งแต่ตีห้าคุณนะพี่น้องลงอะไรก็น่ารักจ้ะทำอาหารทำสตุ้งสเต็กนะคะทานทำทานเองมันบดอะไรก็ทำเองมาแล้ว ไม่ร่วมคนเก่ง คุณสุนีรัตน์ก็ทักทายกับ กับคุณกันหานะคะ ทักทายสบายดี หน้าจอไปเองเลยเนาะ เราก็จะแปลงร่างอะจ้ะ แปลงร่างเพราะเรามาเรามาอันใหม่แล้วเราก็จะทายนะคะคุณบรรจงก็แวะมาทักทายสวัสดีขอบคุณบรรจงนะคะขอบคุณพี่บรรจงนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณแล้วก็ พูดคุยไปพูดคุยมาโทรศัพท์ก็เด้งออกเด้งออกจากจากหน้าจอไปเองเลยจ้ะเด้งออกจากธุระเฮาก็ต้องมีมันบอกเพื่อนๆธุระเฮาก็ต้องมีทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ทุกคนก็มีงานทุกคนก็มีงาน ความมีปฏิสัมพันธ์นะคะอยู่ที่ความมีปฏิสัมพันธ์ว่าเราไปไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากน้อยเท่าไหร่เพื่อนก็มาหาเห็นแล้วเขาก็กินเนาะเห็นแล้วเขาก็กินนะผู้ใดก็ได้ อาหารการกินเขาก็ต้องดูต้องแลงานก็ต้องทำ หน้าที่คุณสุพันธ์ก็ทักทายกับคุณร่วมนะคะคุณร่วมก็บอกว่าสวัสดีส่งกำลังใจนะ ส่งกำลังใจก็รับกำลังใจไม่คุณพี่ชายสกลก็เข้ามาแล้วสวัสดีครับน้องสุธินี สวัสดีค่ะพี่สกลสวัสดีพี่ชายสกลนะคะ ใจนะครับ ส่งใจนะครับ ทักทายสบายดี โทรศัพท์ของแม่มันมีปัญหาจะเข้าหาเพื่อนๆไม่ค่อยได้นะเข้าหาเพื่อนๆไม่ได้บางเมื่อวานนี้จะโยงเส้นหัวใจไปหาเพื่อนๆก็โยงจากไหวกันหู้จักให้กำลังใจกันพูดกันแต่ย่างดีๆเนาะ ที่ให้แต่เขามาฮักเขาแล้วเขาบ่ไปฮักเขาเขาก็สวัสดีมีความสุข สวัสดีเฮงๆสวัสดีปังๆนะจ๊ะ จริงๆคนไทยฮักกันนะจ๊ะการทำงานนี่คุณมาร์กนี่อยากให้คนรักกันอยากให้คนรักกัน คุณร่วมก็ทักทายกับคุณสุนีรัตน์ที่สิบเก้าก็ถึงจะไป จะไปนัดวันที่สิบเก้า ก็บอกรักทักทายกับเพื่อนๆเนาะ คุณสุพันธ์ก็ทักทายกับคุณร่วมนะคะคุณร่วมก็บอกว่าสวัสดีส่งกำลังใจนะ ส่งกำลังใจก็รับกำลังใจ เช้าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็บ่ายหนึ่งชั่วโมงครึ่งจ้ะบ่ายหนึ่งชั่วโมงครึ่ง สวัสดีทักทายสบาย สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกท่านเนาะ หากันโลด คุยเข้ามาโลดคุยเข้ามาโลดเดี๋ยว สุที่นีก็จะไปตามตอบเพื่อนๆนะจ๊ะ โทรศัพท์รู้สึกมันจะมีปัญหาจ้ะมีปัญหา เสริมเติมให้กันเนาะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ สวัสดีนะคะสวัสดีบอกรักทักทายจ้ะ ต้องมีสติเหตุงานต้องมีสติจ้ะเนาะมีสติอย่าไประเวิกระเวอกระเจิดกระเจยอุ้ยคำนี้ฉันพูดได้ไหมอุ้ยฉันพูดไปแล้วพบกันหกโมงเช้าแล้วก็บ่ายหนึ่งโมงนะคะ เพื่อนๆเจอกันช่วงไหนก็รับชมกันเนาะรับชมกัน เราจะไม่เลื่อนผ่านที่สุธินีกำลังเล่าอยู่ว่าโทรศัพท์ไปดูอะไรไม่ได้เนี่ยไลฟ์สดอยู่ก็ก็เด้งไปเองนี่ก็เข้ามาใหม่จ้ะ ก็เข้าตลอดเนาะทักทายกันได้ตลอด สวัสดีมีความสุขนะคะสวัสดีมีความสุขสวัสดีจ้ะ ที่สุธินีกำลังเล่าอยู่ว่าโทรศัพท์ไปดูอะไรไม่ได้เนี่ยไลฟ์สดอยู่ก็ก็เด้งไปเองนี่ก็เข้ามาใหม่จ้ะ ก็เข้าพบกันหกโมงเช้าแล้วก็บ่ายหนึ่งโมงนะคะ เพื่อนๆเจอกันช่วงไหนก็รับชมกันเนาะรับชมกัน เราจะไม่เลื่อนผ่านสวัสดีมีความสุข สวัสดีเฮงๆสวัสดีปังๆนะจ๊ะ สวัสดีมีความสุข สวัสดีเฮงๆสวัสดีปังๆนะจ๊ะ สวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้จ้ะพี่สาวนะคะคุณมริวันก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพี่สาวที่สุธินีกำลังเล่าอยู่ว่าโทรศัพท์ไปดูอะไรไม่ได้เนี่ยไลฟ์สดอยู่ก็ก็เด้งไปเองนี่ก็เข้ามาใหม่จ้ะ ก็เข้าสวัสดีบอกรักทักทายสวัสดีบอกรักทักทายนะจ๊ะสดชื่นยามเช้าสดชื่นยามเช้า เพื่อนๆได้อะไรตอน เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าโชคดีที่เราขนาดนี้แล้วยังเรายังมันครอง เหลืออีกห้านาทีจะเด้งออกไปแต่มันเด้งออกไปเองของมันเนาะ เราก็ตั้งสติ เราก็เคยรู้ว่ามันมันเป็นอย่างนี้แหละขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายคุณสุนีรัตน์ก็ทักทายจ้ะทักทายนะจ๊ะทักทายกับเพื่อนเนาะ จับมือกันกอดกับแม่ร่วมนะจ๊ะ กอดกอดกันจับมือกันเนาะเพื่อนๆจับมือกัน แบ่งปันแบ่งปันความ เรา เรามี สติจ้ะเรามีสติในการทำงานเฮ็ดไปเฮ็ดงานเฮ็ดไปเฮ็ดไป สนุกบ้างสนุกบ้างเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส ทำไปทำไป สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ๊ะสวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะ ใส่ สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ๊ะสวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะ ใส่ ทักทายกับคุณกันหา สวัสดีสวัสดีบอกรักกันสวัสดีไม่ร่วมนะจ๊ะเมื่อกี้ฉัน อันนี้ก็พูดคุยทักทายกันเนาะ สวัสดีบอกรักทักทายคุณร่วมก็สวัสดีว่ายินดีกับคุณบรรจงนะคะยินดีที่ได้รู้จักกับคุณบรรจง